สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีท่านผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ค่ะมาพบกับคุณครูเอ๋ค่ะในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ เคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้ค่ะครูเอ๋มีกิจกรรมสนุกมาให้นั่นก็คือเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ของครูเอ๋ค่ะง่ายๆค่ะสิ่งแรกเลยนั่นก็คือ แทมมารีนค่ะเอาไว้เป็นเครื่องเคาะจังหวะให้กับเด็กๆนะคะต่อไปค่ะอย่างที่สอง สิ่งนี้เด็กๆสามารถหาได้ง่ายๆที่บ้านค่ะนั่นก็คือกระดาษ เอ สี่ reuse ค่ะที่เราไม่ใช้แล้วค่ะให้เด็กๆนะคะขั้นตอนนี้อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยค่ะในการวาดภาพค่ะ แบบนี้ค่ะวาดเหมือนหอยเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยและก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดออกมาค่ะและเราจะได้แบบนี้ค่ะ นี่ตัดออกมาแล้วค่ะเราก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะแค่นี้เองค่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้เคลื่อนไหวในวันนี้ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ดูขั้นตอนการเล่นกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมที่จะเล่นเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์กับครูเอ๋หรือยังคะอ่าวันนี้ครูเอ๋ไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูเอ๋มีเพื่อนครูมาด้วยนะคะนั่นก็คือคุณครูเบนซ์ค่ะและก็คุณครู ปุ๊กค่ะ อ่าก่อนที่เราจะเข้าไปเคลื่อนไหวกันนะคะเราจะมาทบทวนเสียงของจังหวะก่อนนะคะถ้าครูเอ๋เคาะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเคาะหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆแบบช้าๆนะคะก็ให้เด็กๆเคลื่อนไหวแบบช้าๆค่ะแต่ถ้าครูเอ๋เริ่มเคาะ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ก็แสดงว่าเด็กๆก็ต้องเคลื่อนไหวแบบ เร็วนะคะและถ้าเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้ค่ะ เคาะสองครั้งติดกันแบบนี้แสดงว่าเด็กๆจะต้อง หยุดอยู่ในท่านั้นทันทีค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเราจะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วนะคะก่อนอื่นครูเอ๋จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ ตามแบบที่เด็กๆอยากจะเดินหรืออยากจะเคลื่อนไหวเลยค่ะแต่มีข้อแม้ว่าต้องเคลื่อนไหวตามเสียงจังหวะค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเวจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวโดยให้ใช้อุปกรณ์วางที่สะดือค่ะ ไปค่ะ ต่อไปเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ โบกสะบัดด้านบนค่ะ ต่อไปให้เด็กๆคิดเองค่ะว่าเด็กๆจะวาง กระดาษอุปกรณ์ของเด็กๆไว้ที่ไหนพร้อมกับเคลื่อนไหวตามเสียงจังหวะค่ะ เริ่มค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆต้อง วางเปลี่ยนจุดที่ใหม่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เราจะให้เด็กๆคิดท่าและเปลี่ยนจุดที่จะวางอีกหนึ่งรอบค่ะ อ่า ตอนนี้ ครูปุ๊วางที่ท้ายทอยค่ะ ส่วนครูเบ้นวางที่ คอค่ะ ไปค่ะ รอบสุดท้ายเลยค่ะเด็กๆ รอบนี้ เอ๊ะ ใครนะจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เก่งที่สุด เริ่มเปลี่ยนจุดใหม่ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห ครูเบ้นเอาไว้ที่หูค่ะตอนนี้ ส่วนครูปุ๊เอาไว้ที่หลังค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วได้ที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มเลยค่ะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ของครูเอ๋สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมล่ะอ่าถ้าสนุกนะคะ ก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องมาร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้นะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกับครูเอ๋และคลิปสนุกๆอีกมากมายในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย